เดอะเกรท กลับมาอีกครั้งนะฮะ กับ speed ของ Dark Lion พุ่งสูงถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วตอนนี้ เขาบอกรถอ้วนรถอ้วนก็ไม่สนอ้วนแล้วเฮียใส่ speed อย่างเดียวดีกว่า จะ สามร้อย อยู่แล้ว นี่ถ้าใส่มอเตอร์ไอ้อันไอ้อันนี้ได้ก็ก็ สามร้อยเจ็ด เลยนะฮะ แต่ใส่ไม่ได้เพราะ ซี พี มันดึงรั้งความเจริญกูเนี่ย ถุงความเจริญจริงนะฮะ ซี พี ไม่มีเดี๋ยวต้องรีบ up level รถละ จะใส่มอเตอร์อันที่โหดที่สุดในเกมนะ ใส่ปุ๊บ สามร้อยเจ็ด เลย ตอนนี้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มาดูกันแล้วกันว่าวิ่งโหดแค่ไหนนะฮะ ต้องวิ่งด่านที่แบบว่าแรกๆหน่อยอะ นั่นก็คือสนามสุดท้ายนะฮะ ทางตรงเยอะเหี้ยๆ เดี๋ยวจัดนะ มาดูกันว่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นี่วิ่งแรงขนาดไหน แต่รถผมจะจะอืดนะฮะ เพราะว่ามันอ้วน น้ำหนักมันเยอะ ก็มาดูท็อปกันแล้วกันนะฮะ ท็อปปาไปที่ เอาไม่ดูไม่ทันนะ ห้าสิบเก้า นะฮะ อ่ะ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 พอกดปุ๊บไป หกสิบ กว่าเลยนะฮะ ท็อป ห้าสิบเก้า เนียนๆนะฮะ เอาริวจิมาเพื่อเอามากด speed นะฮะ จริงๆใช้บาโฟ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูกด ดูกด ดูกดรอบสองนะฮะ เดี๋ยวเราดูกดรอบสองนะฮะ ว่าท็อปจะเท่าไหร่ ปูด เจ็ดสิบสามนะฮะ ไม่รู้มีต่อได้หรือเปล่า แต่ทางตรงมันหมดแล้วนะฮะ สรุปท็อปก็คือ ห้าสิบเก้าทับเจ็ดสิบสาม นะ ถ้ากด speed ก็ได้ เจ็ดสิบสาม เป็นไง เป็นไง รถ speed โหดๆนะฮะ มาโม speed โหดๆกันเถอะ เกมนี้นั้น speed อย่างเดียวไปก่อนนะฮะ เจริญนะฮะ สวัสดีครับ